สวัสดีครับ เอฟ ซี และชาวบ้านช่างทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะพามาทำงานสำหรับช่างมือใหม่กัน อันนี้คือ Samsung นะครับ เวลาติดล็อกหน้าจอติดรหัสพวกนี้ เราจะสามารถ Wipe Data Factory Reset ได้ แต่ก่อนอื่นต้องปิดเครื่องก่อนนะวิธีการปิดเครื่องนะกดปิดอย่างนี้มันจะไม่ปิดถ้าติดรหัสล็อกหน้าจออยู่หลายๆรุ่นนะครับ วิธีการก็คือเอา ยู เอส บี มาเสียบ ที่ตัวชาร์จ ที่เชื่อมต่อกับการชาร์จอยู่นะครับ หลักการง่ายๆแล้วก็กดปุ่มลดเสียงกับปุ่มปิดเปิดพร้อมกันแช่ไว้ รอจนหน้าจอดับแล้วปล่อยมือนะครับพอปล่อยมือเสร็จเรียบร้อย มันจะขึ้นมาชาร์จนะ โอเคคราวนี้มาเริ่มกันกดปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มปิดเปิด เมื่อติดขึ้นมาแล้วให้ปล่อย ที่ปุ่มปิดเปิดนะ จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ครับ Recovery Mode ไปที่ Wipe Data เสร็จแล้วก็ลงมาที่ Yes นะครับใช้ปุ่ม เลื่อนเสียงลดเสียงเลื่อนเอานะครับแล้วก็ปุ่มปิดเปิดเป็นตัว เป็นคำสั่ง โอเคนะครับถึงจุดนี้ก็รอคราวนี้ ให้เครื่องกลับมาปกติก่อน พอเครื่องกลับมาปกตินะครับ พอการ เข้าเครื่องคราวนี้ มันจะไปติดที่ Gmail ถ้าท่านไหนจำ Gmail ได้ก็ผ่านไปนะครับถ้าจำ Gmail ไม่ได้ ก็ต้องมาทำงานโดยคอมพิวเตอร์กัน แต่ถ้าจำได้แล้วก็เข้าเครื่องได้ปกตินะครับ แต่ส่วนมากจะ จำไม่ได้กันโอเคเดี๋ยวรอ activate แป๊บหนึ่งแล้วจะพามาดู มาทำงาน เกี่ยวกับการ bypass เอฟ อาร์ พี หรือว่า Gmail ที่ติดอยู่ในเครื่องของ Samsung นะครับ สำหรับในตอน ยุคปัจจุบันนี้นะครับจะปลดด้วยมือส่วนมากจะยุ่งยากและไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นตัวช่วย ก็มารอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยว เปิดโปรแกรมหน้าคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับนี่ก็คือโปรแกรม เราก็เลือกไปที่ตัวจะ bypass ตัวนี้นะนี่ ตัวนี้เรากดเข้าไป แล้วก็มาเลือกตัวที่ เอฟ อาร์ พี ตัวที่สองผมจะทดสอบให้ดูก่อนนะครับบางรุ่นจะไม่เหมือนกัน มีอันหนึ่งอันสองอ่ะมาทดสอบตัวนี้ดู วิธีการก็คือ ย้อนกลับนะครับจากตัวเครื่องนี้ย้อนกลับไปที่โทรฉุกเฉิน เราย้อนกลับไปที่โทรฉุกเฉินนะครับแล้วกด ดอกจันชาร์ปศูนย์ดอกจันชาร์ปนะครับเพื่อจะให้ขึ้น หน้านี้โอเคก็เสียบ ยู เอส บี ไปนะ อันนี้ผมทดสอบให้ดูใน ตัวที่สองนะครับกด start ไป ดูโปรแกรมทำงานไหมนะครับ โอเควิ่งจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าไม่ผ่านโปรแกรมก็จะไม่ผ่านก็กดตัวนี้โอเคไป อ้าว ไม่ขึ้นนะครับ รู้สึกว่า จะไม่ใช่แล้วปกติจะขึ้นมาเป็นหน้าให้กดนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบวิธีที่สองให้ดู คือปกติแล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าให้เรากดเลือกแล้วก็ตกลงไปนะครับเห็นไหมครับวิ่งมาแล้ว error ครับอันนี้ก็เรียกว่าไม่ผ่าน เอาใหม่ ตั้งโปรแกรมใหม่นะครับเริ่มตัวที่โปรแกรมเลยตอนนี้ ไปที่ตัวที่หนึ่งนะครับกด start ไป รอ แถวบนนี่แหละ เอาวิ่งแล้วครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ตกลงเหมือนเดิมนะครับ ก็กดไปโอเค รอสักพักหนึ่ง คือเราจะให้มันขึ้นมาแจ้งเตือนที่หน้าจอมือถือนะครับ ว่าอ่าโอเคมาแล้วนะครับแล้วก็ ก็จะตกตกลงไปติ๊กตรงนี้ถูกก่อนนะครับติ๊กถูกเสร็จแล้วก็ตกลงไป และตัว โปรแกรมกับเครื่องจะทำงานนะครับทำการ bypass เอฟ อาร์ พี หรือ Gmail ที่ติดอยู่ในตัวเครื่อง ได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่ามาแล้วมาถึงเห็นไหมกลับมาที่หน้าตั้งค่าของมือถือเลย แล้วให้เราไปรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด ตอนนี้หมวดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เปิดไว้ให้แล้วนะครับ เราจะสามารถรีเซ็ตเครื่องของเราให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปติดอะไรได้อีกแล้วนะครับก็ทำการรีเซ็ตเครื่องได้เลยเลือกไป คืนค่าโรงงานนะครับ แค่นี้ก็คือถือว่าจบก็มารอดูว่าตัวเครื่องกลับขึ้นมาแล้วเป็นยังไงนะครับจะตัดภาพไปเลยตอนที่รีเซ็ตไปแล้วใช้เวลานานพอสมควรนะครับตัดภาพขึ้นมาที่หน้าจอเริ่มต้น ก็เข้าทำงานได้ปกตินะครับถัดไปข้ามไปได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกัน แค่นี้นะครับเจอกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ